สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้ฝากสำหรับคลิปการปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ในกระถาง กำลังงามนะคะ กำลังเป็นฝัก ออกฝักยาวนะคะ ปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ บ่ได้ใส่สารที่มันเป็นอันตรายเนาะค่ะ รดด้วยอินทรีย์นะคะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการรดนะคะ กำลังจะงาม ออกฝัก พอได้เก็บกิน งามแล้วค่ะ มาพามาชมสวนยามมื้อแลงนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วค่ะ เข้าสวน ชมความงามของต้นผักที่เฮาปลูกไว้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ก็บ่ได้ต้องห่วงว่าเฮาสิมียาฆ่าแมลงนะคะ เพราะว่าเฮาใส่สารที่เฮาผลิตเอง เฮาทำเองจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จากน้ำซาวข้าว แล้วก็จากกาแฟนะคะ ใส่กาแฟกับนมจืดนะคะ ใส่รด แมลงมันก็จะบ่มีมานะคะ บ่มีเพลี้ย ท่านผู้ชมสังเกตว่ามันจะบ่มีเพลี้ยนะคะ มันจะบ่มีเพลี้ยมาลง บ่ว่าสิอยู่หม่องใดก็บ่มีเพลี้ยเลยนี่ค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ที่นำมาใช้หลังจากที่ได้ติดตามจากทางยูทูบ ได้เบิ่งเป็นประจำ เพื่อสิมาใช้ประโยชน์ในสวนผักสวนครัวของเฮาเนาะค่ะ จากนั้นก็จะมาเบิ่งเนาะค่ะ การปลูกแตงเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็รอคอยรอฟังเบิ่งรอชมนะคะ ว่าแตงเฮาสิงามบ่นะคะ จากการปลูกในกระถาง หรือว่าปลูกในภาชนะที่เหลือใช้แล้ว คือเป็นถังน้ำพลาสติกเนาะค่ะ อันนี้ก็ซื้อมา มาตัดมาต่อเอา แล้วก็เจาะรูเพื่อให้น้ำมันที่บ่ขัง จะได้บ่ขังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลูกในกระสอบนะคะ จะเป็นปลูกบวบยาวนะคะ บวบหอม เพื่อจะใช้ในการประกอบอาหาร ต้นพริกกำลังงามนะคะ กำลังงาม ผู้ชมก็คอยติดตามเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เพื่อทางช่องเราจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆ ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ